โอเค ตอนนี้เราก็จะมาบอกและแนะนำ วิธีการเปลี่ยนอาชีพนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเมืองเลสเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาที่ตาม mission ตาม quest นะครับ กดคุย quest โอเค เลเวล8แล้วเราก็สามารถเปิดกล่องได้เลยนะครับ จริงๆไม่ต้องเลเวล8ก็ได้ครับ เลเวล2ก็เปิดได้เลยนะ โอเค ต่อไปเลเวลนะครับ ยาจัมเลเวล95ได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราเลเวล95แล้วนะครับ เราก็มาเปลี่ยนอาชีพที่ตัวนี้ครับ นี่ครับ ผมสีม่วงๆนะครับ เราต้องคุย quest ให้ผ่านก่อนนะครับ โอเค พอเราผ่าน quest แล้วเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับ กดมาอันที่2ครับ เราก็เปลี่ยนอาชีพที่ต้องการได้เลยนะครับ โอเค เปลี่ยนอาชีพนะครับ NPC เปลี่ยนอาชีพมีทุกเมืองนะครับสำหรับ เมืองเริ่มต้นนะ มีทุกเมืองนะครับ ต่อไปจะเป็นการ แลกบัตรคูปองนะครับ คูปองอันนี้นะครับ นี่ จะได้มา3ใบนะครับ เลือกอันที่2ครับ หน้าที่2นะครับ บรรทัดแรกนะครับ <coughs> เราก็เลือกอาชีพที่มันตรงกับสายเรานะครับ ถ้าไม่ตรงมันจะใส่ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปปรับให้มันใส่ได้นะครับ เราก็จะมีชุดสกายล่านะครับ ที่ออกมาจากกล่องเลเวล เราก็ใส่ไปเลย ชุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดนะครับสกายล่า ต่อไปจะเป็นอาวุธหลักอาวุธรองนะครับ ของสกายล่าเหมือนกัน ถ้าสายไหนไม่ตรงนะครับ หรือใส่ไม่ได้เนี่ย ให้ใช้ตัวนี้นะครับ ค้อน เปลี่ยนให้มันเป็นตรงสายนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น hammer นะครับ เปลี่ยนเป็นค้อน โอเค แล้วก็จะสามารถ ใส่ไม่ได้อีก เอ้า โอ้ ลืม โทษที โอเค เปลี่ยนเป็นขวานนะครับ โอเค แล้วก็จะใส่ได้ละอาวุธแสงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกล่องที่ได้จาก quest นะครับ กล่องที่ได้จาก quest นี่ Goddess Coin แนะนำให้เก็บไว้นะครับจำเป็นนะครับ ไว้แลก เพจ skill ฟ้าได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง ฉายานะครับ ฉายาก็จะอยู่หน้านี้เลยกดตัว P ขึ้นมานะครับ Title นะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Quest นะครับ Quest เนี่ยให้เรากดตัว U ขึ้นมาครับแล้วก็มาที่ Quest หลักนะครับกดไปที่ข้ามแล้วก็เขียนว่ายกเลิก Quest นะครับ โอเคกดก๊อปเลยครับ ยกเลิก quest นะครับ ให้ถึงบทที่5นะครับ chapter ที่5นะ กดให้ถึง chapter ที่5แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถย้ายเมืองได้ ย้ายไปเมืองไหนก็ได้นะครับ เมืองเซตเฮเว่นเนี่ยคือเราไปได้เลยแต่ต้องข้าม chapter ที่5ก่อนนะ หมายถึง quest หลักนะครับ ต่อมาจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง quest นะครับ เนื้อเรื่อง quest นี่มันจำเป็นนะครับที่จะต้องทำ นะครับแนะนำให้ข้ามแค่ chapter ที่5พอนะครับหลังจากนั้นเราจะทำต่อก็ได้นะ เพื่อเก็บ Goddess Coin นะครับหรือฉายานั่นเองฉายาจะจำเป็นนะครับเพื่อที่จะเอามาอัพ สะสมฉายานะครับ สะสมฉายาดูได้ที่ไหนครับ กดมาที่ตัว P นะครับไปที่ข้อมูล teaser นะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะเห็นนะครับสะสมฉายาตอนนี้ผมเลเวลขั้น2นะครับ นี่มันก็จะได้ stack ที่ค่อนข้างโอเคนะ ยิ่งเก็บเยอะ stack เราก็ยิ่งดีนะแล้วก็จะเป็นฉายาที่สามารถอยู่ใน ID เดียวแล้วก็ใช้ได้ทุกตัวนะครับก็คือฉายาที่อยู่ด้านล่างครับ สำหรับอันนี้นะครับคือฉายาที่สามารถใส่ได้ทุกตัวละครนะครับ ยิ่งเก็บเยอะยิ่งดีครับอันนี้แนะนำผู้เล่นใหม่นะ ต่อมาก็จะเป็น กล่องเลเวลนะครับ กล่องเลเวลอันนี้ต้องเปิดอยู่แล้วนะครับ งั้นผมขอข้ามไปตอนที่ เปิดเสร็จเลยแล้ว โอเคตอนนี้เราก็เปิดกล่อง เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเลเวล95ก็ได้ของประมาณนี้นะครับแนะนำว่าให้เปิดกล่องทั้งหมดเลยนะ ก็จะได้ของมาแลกมาย่อยนะครับ ส่วนกล่องเลเวล95จะได้ชุดแคทนะครับไม่ถาวรนะครับ ประมาณ7วันได้มั้ง นะครับก็เอามาใส่ได้ แล้วก็จะได้ประดับนะก็เอามาใส่ แล้วได้ปีกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ กล่องเลเวล95แล้วก็อย่าลืมใช้บัตรชุบชีวิตนะครับกับกระเป๋ากล่องด้วยนะครับ ก็กดไปนะ ต่อมาก็จะเป็น ที่ได้จากกล่องเลเวล95นะครับก็จะมี Neo Demon Pandora นะครับเป็นกล่องกาชาที่มาให้กับผู้เล่นใหม่อยู่แล้วนะครับประมาณ5กล่อง6กล่องนะครับ เปิดได้ปีกก็โชคดีไปนะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะไป warp เมืองเซนต์เฮเว่นเลยนะครับ